บทที่ 6 ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ ณ สถานที่รวมพลของเหล่าบรรดาทหาร ผู้คนกำลังรอให้ท่านแม่ทัพทั้งสองคน อย่างลอร์ดอาร์คเซนดราเวีย และวันเทียเวอร์มาร์พ่อของเวล มายังสถานที่ประชุมก่อนเริ่มแผนการบุกศึกครั้งนี้มีแม่ทัพอยู่ทั้งหมด2คน ซึ่งตามปกติแล้วควรจะมีแค่คนเดียว สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหากสูญเสียแม่ทัพคนใดคนหนึ่งไป ก็ยังคงมีแม่ทัพอีกคนหนึ่ง ที่สามารถควบคุมทัพในการต่อสู้ครั้งนี้ต่อไปได้ตอนนั้นที่จริงๆแล้วควรจะตั้งเป็นถ้าหากแม่ทัพคนหนึ่งตายรองแม่ทัพก็จะขึ้นมาเป็นแม่ทัพแทนอะไรทำนองนั้นเสียมากกว่า แต่ด้วยความที่ศึกครั้งนี้จะถูกแบ่งออกเป็นการโจมตีจากทางหลายฟากฝั่งลอร์ดอาร์คเซนดราเวียคุมทหารฝั่งเหนือวันเทียเวอร์มาร์พ่อของเวลคุมทหารฝั่งใต้ทั้งสองคนแบ่งหน้าที่กันเพื่อที่จะตีโอบล้อมเหล่าบรรดามอนสเตอร์ที่อยู่ด้านในเมืองหลวงเมลคาให้หมดสิ้นจริงๆแล้วถ้าจะใช้วิธีการขับไล่พวกปีศาจให้ออกจากฟากฝั่งใดฟากฝั่งหนึ่งก็สามารถทำได้ แต่พอลองพิจารณาดูแล้วการขับไล่ไปก็จะทำให้อนาคตจะต้องมานั่งคิดอีกว่าไอ้ปีศาจพวกนี้จะกลับมาโจมตีอาณาจักรอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเองทางเลือกที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นการจัดการมันให้หมดในศึกครั้งนี้ไปเลย ซึ่งนั่นแหละเป็นเรื่องที่ยากเกินไปหน่อย ทหารระดับสูงคนหนึ่งมีนามว่าคาโรเขาเป็นหนึ่งในลูกน้องของแม่ทัพวันเทียเวอร์มาร์หรือก็คือพ่อของเวลที่ทำงานด้วยกันมาอย่างยาวนานฝีมือดาบของเขาเรียกได้ว่าในหมู่ของทหารด้วยกันแทบไม่มีใครจะสู้เขาได้เลย จะเรียกว่าเป็นนักดาบที่มีชื่อ จนหากว่าคนในอาณาจักรได้ยินก็คงจะรู้จักกันอย่างแน่นอน จนถึงตอนนี้คาโรไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากหยิบดาบของตัวเองขึ้นมา แล้วเช็ดอย่างทนุถนอม ดาบที่เขาใช้เล่มนั้นเป็นหนึ่งในดาบที่มีชื่อ ซึ่งผู้คนต่างเรียกดาบเล่มนั้นว่าซิลทอนว่ากันว่าดาบเล่มนั้นเมื่อได้กินเลือดดาบมันจะกรีดร้องออกมา และพลังทำลายของมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่มันได้ดื่มเลือดในวันนั้น นี่คาโร ท่านวันเทียยังไม่มาอีกเหรอ คนที่พูดประโยคนั้นขึ้นมาก็คือดัตลูกน้องคนสนิทของวันเทียเวอร์มาร์เช่นเดียวกัน ดัตพูดขึ้นมาว่า นี่อย่ามัวแต่เงียบสิเฮ้ยช่างเถอะมิเกนอยู่ไหม คาโรพูดตอบกลับมาว่าอยู่ข้างใน ดัตพูดขึ้นมาว่าโอเค ช่วยได้มากเลยนะแก
พวกนายท่านบันเทียมาถึงแล้วหรือยังอะ
ดัตพูดตอบกลับคำถามนั้นไปว่าเป็นคำถามแบบเดียวกันกับที่ฉันเพิ่งจะตอบคาโรไปเมื่อตะกี้นี้ และไม่ได้คำตอบอะไรนั่นแหละนะ ว่าแต่ลีอาเธอจะไปที่สนามรบด้วยจริงๆนะเหรอเดี๋ยวก็ได้ตายเข้าจริงๆก่อนจะมีสามีหรอกนะ
ยังไงสงครามครั้งนี้ก็จะต้องมีคนเจ็บไม่ใช่หรือไงอะตอนนั้นก็จะต้องมีคุณหมอคนสวยอย่างฉันด้วยสิ
ภายในห้องเงียบสงัดไม่มีเสียงตอบรับใดๆ
นี่พวกนายอย่าทำหน้าเหมือนกับสงสัยในคำพูดของฉันนะ
ทั้งดัตและคาโลต่างพูดขึ้นมาว่าก็เปล่านะเปล่าซะหน่อย
พวกแกเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งซะหรอก
ในตอนนั้นเองมิเกลลูกน้องของวันเทียก็พูดขึ้นมาว่าท่านวันเทียมาถึงแล้ว ดัตทำหน้าไม่พอใจนิดหน่อยก่อนจะส่งสายตาแปลกๆไปหาคาโรและพูดขึ้นมาว่านี่คาโร ไหนแกบอกว่ามิเกนอยู่ด้านในห้องประชุมไม่ใช่เหรอ คาโรนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่าไม่รู้การประชุมก่อนเริ่มแผนการบุกโจมตีเหล่าบรรดาปีศาจที่อยู่ในเมืองหลวงเมอราคาเริ่มต้นขึ้นโดยมีเลขาของลอร์ดอาร์คเซนอธิบายข้อมูลที่มีเกี่ยวกับ monster ที่อยู่ภายในเมอราคาทั้งหมดไนซ่ามอลวีนเลขาของลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่า
มอนสเตอร์ส่วนใหญ่ที่อยู่ด้านในนั้นเป็นมอนสเตอร์ระดับสูงมีปีกกันทั้งหมดแต่ถึงอย่างนั้นตัวก็ยังคงเป็นมอนสเตอร์ที่มีปีกธรรมดาเพราะอย่างนั้นจึงจะต้องใช้ทหารประมาณ 50 คนในการฆ่าเหล่าบรรดามอนสเตอร์พวกนี้หนึ่งตัวแต่ถึงจะพูดแบบนั้นไปก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าเป็นไปตามแผนนี้ 100%
มอนสเตอร์แต่ละประเภทก็มีวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างกัน ในกรณีที่ถ้าเป็นมอนสเตอร์ที่เคลื่อนไหวได้ไว 50 คนก็อาจจะเอาไม่อยู่เช่นเดียวกัน ดัสคิดในใจว่าเลวร้ายกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะไนซ่ามอลวีนพูดขึ้นมาว่า
ซึ่งเมืองหลวงมลาคามีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 กิโลและอย่างนั้นมอนสเตอร์ด้านในก็น่าจะมีกันอยู่แค่ประมาณ 50,000 ตัว แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีมากกว่านั้น
ตอนนั้นเองลีอาคิดในใจขึ้นมาว่า
มันไปกระจุกอยู่ตรงพื้นที่ตรงกลางอย่างนั้นสินะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้มีภาพที่จะเอาชนะได้เลย ถ้ามอนสเตอร์ด้านในมีมากกว่า 50,000 ตัว ถ้าตามหลักเมื่อกี้นี้ก็จะต้องใช้กำลังคนมากถึง 2.5 ล้านคนในการบุกเข้าไปถล่มทั้งหมด แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะชนะได้หรือเปล่า
ไนซ่ามอลวีนอธิบายว่าตอนนี้กำลังรบภายในประเทศของพวกเราที่พยายามจะเกณฑ์ทหารมาก็ยังเกณฑ์มาได้มากที่สุดอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านคนแต่โชคยังดีที่ยังได้รับทหารจากประเทศพันธมิตรโดยรอบโดยเฉพาะราชอาณาจักรคารินทีเข้ามาช่วยในศึกครั้งนี้ด้วยและเหล่าบรรดาทหารจอมเวทนักรบระดับสูงที่สามารถเพิ่มกำลังรบให้กับพวกเราได้1คนอาจจะสู้กับมอนสเตอร์ระดับสูง1ตัวซึ่งหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดในศึกครั้งนี้พวกเราก็น่าจะชนะเพียงแต่วันเทียพ่อของเวลพูดขึ้นมาว่าอาจจะต้องสูญเสียกำลังรบของทหารไปมากพอดูและส่งผลให้กับประเทศของพวกเราล่มสลายไม่สิอาจจะแค่ล้มละลายเพราะไม่สามารถกู้คืนความเสียหายที่จะต้องแลกมากับผู้เสียชีวิตมากมายได้สินะไหนจะเรื่องเสบียงที่จะต้องส่งไปให้กับเหล่าบรรดาทหารในสงครามอีกจากที่คาดคะเนกันก็คงจะต้องใช้งบประมาณที่ประเทศพอจะเหลืออยู่ทุ่มเทกับมันไปทั้งหมดความเสียหายครั้งนี้มากจนเกินไปถ้าแพ้ศึกประเทศนี้ก็ไม่น่าจะเหลืออะไรอีกแล้วล่ะหรือต่อให้จะชนะศึกครั้งนี้มาการจะกู้คืนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาได้ก็จะทำได้ภายในช่วงชีวิตของเราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เมืองหลวงเมอราคามีค่ามากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอในตอนนั้นเองลอร์ดอาร์คเซนก็พูดขึ้นมาว่าเอาเถอะเรื่องนั้นน่ะเอาไว้ค่อยคุยกันหลังจากที่สามารถเอาชนะศึกครั้งนี้ได้แล้วตอนนี้พวกเราจะต้องโฟกัสกับสิ่งที่จะต้องทำอยู่ตรงหน้าเท่านั้นไม่ใช่เหรอการประชุมรายละเอียดของแผนการถูกดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าเหลือเวลาในการเริ่มต้นแผนการในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องไปประจำที่กันได้แล้วล่ะเส้นผ่าศูนย์กลางของเมืองหลวงเมอราคาอยู่ที่ประมาณ50กิโลก็จริงถ้าเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงจริงๆก็ไม่มีทางเลยที่วันเทียเวอร์มาจะสามารถเดินทางออกไปอีกฟากฝั่งหนึ่งของอาณาจักรที่มีความห่างมากถึง50กิโลได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงเพียงแต่มิเกนพูดขึ้นมาว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นพวกเราก็จะเตรียมทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้วถ้างั้นก็ไปกันเถอะครับวงแหวนเวทขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาใต้เท้าของวันเทียคาโร ดัตลีอาสไปเน็ตผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและผู้ใช้ความสามารถมิเกนเวิร์มเกตเขาสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังวงแหวนเวทที่ตัวเองเคยสร้างเอาไว้ได้พร้อมกับคนที่ตัวเองเลือกภายในอาณาเขตหรือก็คือระยะของความสามารถของเขาความสามารถนี้ดูใช้ได้สะดวกก็จริงเพียงแต่การจะได้วงแหวนเวททิ้งเอาไว้เพื่อที่จะวาร์ปมาตรงจุดนี้ได้จะไปต้องใช้เวลาอย่างน้อย3นาทีและเมื่อสร้างสำเร็จเรียบร้อยจะสามารถวาร์ปกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ภายในทันทีฟากฝั่งของเวลที่กำลังถูกเลลินพาบินมายังสนามรบทั้งสองคนเอาแต่นิ่งเงียบไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงสถานที่ซึ่งเป็นเป้าหมายของการเดินทางเวลยังคงเงียบอยู่ในตอนนั้นเองเลลินก็พูดขึ้นมาว่า
จะเงียบอยู่แบบนั้นจนถึงเมื่อไหร่กัน
เปล่าฉันแค่กลัวว่าถ้าหากว่าฉันพูดอะไรไม่ถูกใจไปก็จะโดนเธอโกรธหรือว่าด่ากลับมานะสิ
ไม่ได้ด่าสักหน่อย
ถึงจะไม่ได้ด่าแต่ก็ใกล้เคียงละจะว่าไปทำไมเธอถึงได้รับอนุญาตให้ไปสงครามได้อย่างนั้นเหรอวาเลนเทียไม่กลัวว่าเธอจะตายในสงครามหรืออะไรทำนองนั้นเลยอย่างนั้นสินะ
มันเป็นเวทมนต์ของคุณป้าที่ทำให้ฉันปลอดภัยน่ะ
เวทงั้นเหรอเวทแบบไหนกันน่ะ
บอกไม่ได้อย่ะ
อีกแล้วนะทั้งที่ผมพูดดีๆด้วยคำสุภาพแต่ทำไมเธอถึงได้ชอบตอบกลับมาเป็นคำพูดที่ดูแสดงถึงความเป็นศัตรูแบบนั้นกับผมล่ะ
เอ๊ะ
งี้นี่เองสินะโดยปกติแล้วมนุษย์บางคนมีวิธีการพูดที่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ขึ้นอยู่กับว่าเกิดมากับสิ่งแวดล้อมประเภทแบบไหนเคยได้รับความรุนแรงแบบไหนมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นการดูถูกการดุด่ามากจนเกินไปจากคนที่เลี้ยงดูอาจจะทำให้เธอพูดคำในเชิงก้าวร้าวต่อคนอื่นโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจผมพูดกับเธอขึ้นมาว่าเธอถูกเลี้ยงดูมาจากวาเลนเทียอย่างนั้นสินะยายนั่นเป็นคนแบบไหนอย่างนั้นเหรอ
คุณป้าน่ะ เป็นคนที่ทุเรศมากๆเลยล่ะ ชอบพาฉันไปเสี่ยงอันตราย แล้วก็ชอบฝึกเวทมนต์โดยที่ฉันเกือบตายมาโดยตลอดมีหนำซ้ำแล้วยังอ้างว่าการสร้างสถานการณ์คับขันมาให้เฉียดตาย จะทำให้สามารถใช้เวทมนต์ที่ไม่น่าจะใช้ได้ออกมาได้เร็วกว่าปกติ เพราะอย่างนั้นเอง ฉันก็จำเป็นจะต้องฝืนทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนั้นมาโดยตลอดเลย แย่ที่สุด
ยายนี่พรั่งพรูคำพูดออกมาดูน่าสงสารจังเลยแฮะคงจะเก็บกดมากๆแน่ๆเลยเพราะอย่างนั้นคราวนี้วาเลนเทียก็เลยให้เธอมาที่สนามรบอย่างนั้นสินะ
ใช่แล้วล่ะทั้งที่ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะมาแท้ๆเลยนะ แค่คิดฉันก็อยากจะอ้วกแล้วล่ะนึกภาพออกเลยว่าสถานที่จริงจะต้องมีซากศพมากมาย แขนขาเศษเนื้อของมนุษย์แล้วก็ปีศาจกระจายอยู่เต็มพื้นกลิ่นของศพที่โชยมา แค่คิดฉันก็จะอ้วกอยู่แล้วอะ
แล้วถ้าการฝึกมันอันตรายขนาดนั้นและเธอก็ไม่อยากทำด้วยทำไมถึงได้ยังอยากจะฝึกเวทมนต์ต่อล่ะเลลินนิ่งเงียบไปกับคำพูดของผมมีความทรงจำอะไรในอดีตที่เลวร้ายกับเธอหรือเปล่านะเงียบไปเลยแฮะ
ฉันก็แค่อยากจะเป็นเหมือนกับเธอคนนั้นน่ะ
หมายถึงวาเลนเทียน่ะเหรอ
เมื่อก่อนฉันเห็นคุณป้าเป็นจอมเวทที่ผู้คนยกย่องและให้การยอมรับอยู่ตลอด มีผู้คนจากอาณาจักรต่างๆมาทาบทามเธอเพื่อจะขอให้เธอไปช่วยอาณาจักรของพวกเขา เธอเป็นคนที่สุดยอดมากถึงขนาดนี้เลยล่ะ ฉันก็แค่ อยากจะเป็นคนที่สุดยอดแบบนั้นบ้างแค่นั้นเองธรรมดามากเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่หรอกความต้องการของคนเราน่ะมันถูกจุดประกายขึ้นมาด้วยอะไรเล็กๆแบบนั้นนั่นแหละชาติก่อนของผมก็มีทั้งคนที่แค่ฟังเพลงก็อยากจะเป็นนักร้องหรือแค่ดูหนังก็อยากจะเป็นนักแสดงอยู่นะเรื่องแค่นี้น่ะเป็นเรื่องปกติจะตายไปผมพูดขึ้นมาว่าแต่สุดท้ายเธอก็ยังนับถือวาเลนเทียเอามากๆเลยไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เรื่องของการแอบปลื้มกับการที่ถูกส่งไปตายมันคนละเรื่องกันนะคะยังไงฉันก็ยังโกรธคนคนนั้นอยู่ดี
งั้นหรอกเหรอช่างเธอ
ว่าแต่นายเธอเป็นเด็กแท้ๆทำไมถึงได้อยากจะไปดูสงครามแบบนั้นล่ะ
เธอเองก็เป็นเด็กเหมือนกันกับฉันไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ฉันไม่ได้ถามนายเพื่อที่จะให้นายมาพูดยอกย้อนฉันแบบนี้นะ
เอาอีกแล้วทำไมเลลินถึงได้ชอบขึ้นเสียงง่ายแบบนี้กันนะผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมทำอะไรผิดก็แค่แหย่เล่นมุกกลับไปเท่านั้นเองให้ตายเถอะนี่เลลิน
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองก็ได้แต่แค่กับฉันช่วยพูดเพราะๆกับฉันทีได้ไหมเลลินนิ่งเงียบไปนานมากใบหน้าของเลลินดูแปลกๆเธอทำท่าทางเหมือนกับว่าผมพูดอะไรที่ไม่ควรจะพูดออกมาเดี๋ยวสิผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าจนกระทั่งสุดท้ายเลลินก็พูดขึ้นมาว่า
นี่นายหน้าไม่อายมาพูดแบบนี้กับผู้หญิงที่เพิ่งจะเคยเจอหน้ากันแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ผมทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ
นี่นายยังไม่รู้ตัวอีกอย่างนั้นเหรอเธอจะไม่พูดกับนายแล้ว
ผมสาบานได้เลยว่าในหัวของผมเมื่อตะกี้นี้เยนี่แม่งโคตรน่ารำคาญเลยให้ตายเถอะผมพูดขึ้นมาว่าจะว่าไปผมยังไม่ได้ตอบเรื่องที่ถามว่าทำไมผมถึงได้อยากจะไปสงครามกับเธอเลยนี่นะที่จริงแล้วฉันเป็นห่วงครอบครัวของฉันน่ะพ่อและแม่ของฉันอยู่ในสงครามฉันว่าสงครามครั้งนี้มันอันตรายมากก็เลยอยากจะไปดูด้วยตาว่าพวกเขาปลอดภัยน่ะ <laughs> จริงๆผมโกหกแทบทั้งหมดเลย
เป็นแบบนั้นเองหรอกเหรอคะ
จู่ๆทำไมเยนี่ถึงได้พูดเพราะขึ้นมาล่ะเมื่อตะกี้ก็ดันพูดกับผมเหมือนกับว่าจะไม่ยอมทำตามที่ผมขอถึงจะดูเก๊กๆกังๆก็เถอะผมพูดใส่เธอไปว่าน่ารักจังเธอตอนพูดเพราะๆเนี่ยไม่รู้ทำไมหลังจากนั้นร่างกายของผมถึงได้เกือบจะตกลงไปกระแทกกับพื้นโชคยังดีที่เยนี่ยังรับตัวของผมเอาไว้ได้ทันให้ตายเธอเกือบตายไปซะแล้วคราวหลังอยู่ต่อหน้าเยนี่สาบานได้เลยว่าจะไม่พูดอะไรแปลกๆอีกเด็ดขาดเลยลอร์ดอาร์คเซนกำลังนั่งอยู่ในที่ประชุมเพื่อที่จะรอก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนทัพเขาหยิบเครื่องดื่มที่ไนซ่ามอร์วีนนำมาเสิร์ฟให้ขึ้นมาจิบอย่างสบายใจถ้ามองดูจากภายนอกแล้วลอร์ดอาร์คเซนก็เป็นคนที่ผู้คนนับหน้าถือตาอาจจะด้วยผลงานต่างๆที่เขาเคยสะสมมาตลอดหลายปีจนถึงตอนนี้ถึงแม้ว่าอายุ37ปีแล้วแต่ก็ยังไม่เคยมีทายาทออกมานั่นนับว่าแปลกมากแต่สิ่งที่แปลกยิ่งกว่าก็คือตามปกติแล้วพวกผู้นำตระกูลขุนนางใหญ่จำเป็นจะต้องมีผู้ถือครองเพื่อจะทำให้ตระกูลมั่นใจว่าตระกูลของพวกเราจะมีทายาทสืบทอดอย่างแน่นอนเพียงแต่จนถึงตอนนี้ลอร์ดอาร์คเซนก็ยังไม่มีแม้กระทั่งภรรยาของตนเองเลยสักคนแม้ภายนอกของเขาจะเป็นหนุ่มหล่อผมสีขาวยาวถึงเอวหน้าตาสง่างามเหมาะสมกับการเป็นผู้นำและมีสาวๆมาลายล้อมมากขนาดไหนแต่ดูเหมือนว่าทั้งชีวิตของเขาจะมุ่งเป้าไปอยู่เพียงแค่จุดเดียวเหมือนกับงูที่ต้องการที่จะล่าเหยื่อแล้วก็จะเล็งไปที่เหยื่อโดยที่แทบจะไม่ได้สนใจอะไรสิ่งรอบข้างเลยลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหมไซดามอนพูดขึ้นมาว่าตอนนี้วงแหวนเวทที่พวกเราพยายามได้มาประมาณ2ปีถูกจัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่างั้นก็ดีหลังจากนี้ไม่รู้ว่าฉันจะถูกซันเรสจอมกลืนไฟพวกปีศาจระดับสูงเวลเวอร์มาร์หรือแม้กระทั่งคนของอาณาจักรแวดาเลียตามไล่ฆ่าหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ขอให้พวกนายเอาชีวิตรอดกันอย่างปลอดภัยไซดามอนพูดขึ้นมาว่าผมจะอยู่กับท่านจนวินาทีสุดท้ายเมื่อได้ฟังคำพูดนั้นทำให้ลอร์ดอาร์คเซนรู้สึกสะกิดใจขึ้นมาจึงพูดขึ้นมาว่าฉันว่านายจงรักภักดีมากเกินไปน่าจะเป็นอันตรายต่อนายในอนาคตไม่สิความภักดีของนายอาจจะถูกฉันหักหลังเอาก็ได้ระวังเอาไว้ด้วยล่ะทว่าไซดามอนกลับพูดขึ้นมาว่าเรื่องนั้นผมรู้ว่าสักวันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับลอร์ดอาร์คเซนเป็นคนที่ชอบพูดกับคนอื่นไปว่าสุดท้ายแล้วตัวของเขาเองจะแว้งกลับมาหักหลังคนที่ให้ความเชื่อใจแก่เขาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะถ้ามันจำเป็นและสุดท้ายเขาก็ทำแบบนั้นเข้าจริงๆแต่สิ่งที่น่าแปลกสำหรับเขาก็คือไม่รู้ทำไมผู้คนที่อยู่รอบกายของเขาถึงได้มีแต่ประเภทยินดีให้เขาหักหลังแบบนั้นตลอดเลยจะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีก็ได้แต่ในขณะเดียวกันการพูดในเชิงที่ว่ายินดีให้หักหลังมันก็ทิ่มแทงหัวใจของเขาเช่นเดียวกันในชาติก่อนลอร์ดอาร์คเซนเคยมีภรรยาของตนเองที่เขารักเอามากๆเขารู้อยู่แล้วว่าด้วยงานที่เขาทำอยู่สักวันหนึ่งเขาอาจจะต้องหักหลังเธอดีไม่ดีเขาอาจจะเป็นคนที่ฆ่าเธอเองเสียด้วยซ้ำเขาบอกเรื่องนั้นกับภรรยาของตัวเองไปแต่ถึงอย่างนั้นภรรยาของเขากลับยินดีให้เขาหักหลังมันฟังดูเหมือนกับเป็นเรื่องที่โรแมนติกแต่เขาไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมสัญลักษณ์ตะขาบจู่ๆก็บ้าเลือดออกไล่ล่าพวกสัญลักษณ์ด้วยกันเองแล้วเจ้านั่นก็ดันใช้ประโยชน์จากภรรยาของเขาในการที่ถ้างูหักหลังเธองูก็จะรอดแต่เธอก็จะตายซึ่งเธอก็ยินดีให้หักหลังจึงทำให้ลอร์ดอาร์คเซนเลือกที่จะหักหลังเธอเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดเพียงคนเดียวแต่ผลสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าพวกเขาทั้งคู่จะต้องตายไปพร้อมๆกันเศษเนื้อสยดสยองที่ถูกโปรยลงมานั่นเป็นภาพที่เขาไม่เคยลืมสิ่งที่น่าคับแค้นใจมากที่สุดในตอนนั้นก็คือวินาทีสุดท้ายลอร์ดอาร์คเซนหรือว่างูเลือกที่จะหักหลังเธอตอนนั้นถ้าเขารู้ว่าสุดท้ายจะต้องตายกันทั้งคู่เขาจะไม่หักหลังเธอแบบนั้นอย่างแน่นอนเมื่อเขาตายไปก็ทำให้เขาได้พบเจอกันกับเทพธิดาผู้สง่างามคนหนึ่งเธอบอกเรื่องราวเกี่ยวกับตะขาบที่กำลังจะไปเกิดใหม่เหมือนกันกับงูเพราะตะขาบนั้นได้ฆ่าตัวตายทั้งที่พรากชีวิตของเขากับภรรยาไปในสภาพที่เขาเจ็บปวดมากที่สุดขนาดนั้นแท้ๆแต่ทำไมถึงได้ฆ่าตัวตายกันล่ะถึงอย่างนั้นในตอนแรกเทพธิดาก็ยื่นข้อเสนอให้งูได้ไปเกิดใหม่เพื่อที่จะแก้แค้นเขาแต่ว่าความน่ากลัวที่งูเคยต่อสู้กับตะขาบครั้งนั้นก็ยังคงฝังใจเขาไม่มีวันลืมจึงทำให้งูยื่นข้อเสนอกับเทพธิดาไปว่าขอเวลาให้เขาได้ไปเกิดก่อนตะขาบสัก30 ปีและเพราะแบบนั้นเองจึงจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เทพธิดายื่นให้กับงูงั้นเจ้าจะต้องสังเวยดวงวิญญาณของทั้งมนุษย์และปีศาจรวมกัน 500,000 ดวงให้ได้ภายในช่วงชีวิตของเจ้างูสงสัยว่าทำไม ถึงจะต้องฆ่าคนและปีศาจเยอะถึงขนาดนั้นเอาเข้าจริงแทบเป็นไปไม่ได้เลยเทพธิดายิ้มเล็กน้อยและบอกว่าบนโลกที่งูกำลังจะไปเกิดมันเกิดการทำลายและการสร้างขึ้นมาใหม่อยู่หลายต่อหลายครั้งสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้นำและปกครองทุกสิ่งบนดาวเพียงชนิดเดียวจะทำให้ดาวดวงนั้นสงบสุขมากกว่างูพูดขึ้นมาว่าถ้าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารมีอยู่2เผ่าพันธุ์ก็จะทำสงครามกันเองถ้าเป็นแบบนั้นต่อไปแล้วก็อาจจะทำลายกันจนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยหรือว่ายืดเยื้อกันไปอีกหลายร้อยหรือว่าหลายพันปีก็ได้สินะครับเทพธิดาพูดขึ้นมาว่าถูกต้องจำเป็นจะต้องมีเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์หนึ่งเป็นผู้ชนะเพื่อปกครองดาวดวงนั้นเพียงแต่การรอให้มนุษย์จัดการกับพวกปีศาจดูท่าจะยืดเยื้อและยากจนเกินไปในขณะเดียวกันการทำให้พวกปีศาจกำจัดพวกมนุษย์ไปซะจะดูง่ายมากกว่างูพูดขึ้นมาว่าสำหรับทวยเทพแล้วจะมนุษย์หรือปีศาจใครจะปกครองดาวดวงนั้นก็มีค่าเท่ากันสินะครับเพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็นับเป็นหนึ่งชีวิตเหมือนกันเทพธิดาพูดขึ้นมาว่าใช่แต่สุดท้ายเจ้าจะเลือกทางไหนก็เรื่องของเจ้าข้าไม่ได้บังคับใดๆจะให้เจ้าไปเกิดก่อนสัก30ปีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรละนะงูพูดขึ้นมาว่าและดวงวิญญาณ500,000ดวงที่เป็นมนุษย์หรือปีศาจก็ได้นั่นจะให้ผมรวบรวมไปทำไมอย่างนั้นเหรอครับเทพธิดาพูดขึ้นมาว่าถ้าเจ้าจะทำข้าถึงจะบอกเลือกมาก่อนสิทำหรือไม่ทำในตอนนั้นเองงูรู้สึกว่าใบหน้าของเทพธิดานั้นดูน่ากลัวแบบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้งูพูดขึ้นมาว่าผมมีค่าตอบแทนเพิ่มสำหรับการทำอะไรแบบนั้นไหมล่ะครับเทพธิดาพูดขึ้นมาว่าเจ้าอยากจะได้อะไรอีกล่ะงูตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าอดีตภรรยาในชาติก่อนของผมขอให้เธอกลับมาเกิดใหม่ในดาวดวงนั้นและมีความทรงจำเดิมได้หรือเปล่าเทพธิดาพูดขึ้นมาว่าเอาสิเป็นอันตกลงดวงวิญญาณ500,000ดวงนั่นใช้สำหรับการคืนชีพให้กับราชาปีศาจถ้าหากว่าราชาปีศาจออกมาก็จะสามารถรู้ผลของศึกระหว่างเผ่าพันธุ์ได้ไม่ยากแล้วงูนิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าเข้าใจแล้วครับงูได้รับไอเทมชิ้นหนึ่งมาเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้สำหรับการรวบรวมดวงวิญญาณ500,000ดวงเข้าไปไว้ในนั้นเพื่อที่จะเรียกราชาปีศาจขึ้นมาทำลายทุกสรรพสิ่งเป็นหน้าที่ที่หนักอึ้งจังเลยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่งูไม่เคยบอกกับซันเรสจอมกลืนไฟผู้มอบพลังปีศาจให้แก่เขานั่นเป็นเพราะว่าพวกปีศาจเองก็ไม่ได้ชอบราชาปีศาจที่ตั้งตัวเองว่าแข็งแกร่งที่สุดสักเท่าไหร่ก็เหมือนกันกับมนุษย์นั่นแหละถ้าจู่ๆมีใครสักคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าตัวเองจะปกครองเหล่าบรรดาเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดใครเขาจะไปยอมรับกันได้เล่าแต่ถ้าว่าสุดท้ายด้วยพลังของราชาปีศาจก็จะไม่มีปีศาจตนไหนกล้าขัดขืนได้อยู่ดีแม้กระทั่งปีศาจระดับสูงที่แข็งแกร่งมากๆอย่างซันเรสจอมกลืนไฟก็คงจะทำไม่ได้ลอร์ดอาร์คเซนคิดในใจขึ้นมาว่าถึงอย่างนั้นก็อย่าคิดว่าผมโง่ละถ้าเรียกราชาปีศาจออกมามีหวังว่าผมที่เป็นคนเรียกเองนั่นแหละที่จะเป็นคนที่ถูกฆ่าก่อนเป็นคนแรกเทพธิดาบอกแค่ว่าให้ผมรวบรวมดวงวิญญาณของมนุษย์และปีศาจ500,000ดวงเฉยๆผมจะทำตามเป้าหมายที่เธอมอบมาหน้าที่ของสัญลักษณ์ก็คือเมื่อได้รับการมอบหมายงานก็จะต้องทำงานให้สำเร็จมันก็แค่นั้นอีกฝากฝั่งหนึ่งเวลที่กำลังมาจนถึงสนามรบเรียบร้อยแล้วเขาพูดขึ้นมาว่านั่นสินะ มองเห็นกองทัพแล้วล่ะ
นี่นายเลิกกอดเอวของฉันจากด้านหลังแบบนั้นทีได้ไหม
ถ้าไม่ทำแบบนี้เธอก็ปล่อยฉันร่วงลงพื้นอีกแบบเมื่อกี้นะสิเกือบตายเลยนะ
นั่นมันเป็นความผิดของนายไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ความผิดของผมอย่างนั้นเหรอถึงจะพูดแบบนั้นแต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าผมผิดอะไรอ่ะและทำไมถึงได้พูดจาปากร้ายเหมือนเดิมอีกแล้วล่ะทั้งที่เมื่อกี้นี้ก็เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว
ลงไปเลยไป
ผมถูกจับโยนลงมาจากที่สูงและกระแทกลงพื้นอย่างแรงโชคยังดีที่มันไม่ได้สูงมากแต่ถ้าหากว่าเป็นเด็ก8ขวบคนอื่นๆก็คงจะคอหักตายไปแล้วนั่นแหละใหญ่นี่ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งด้วยจริงๆนั่นแหละ